สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Overclock No root นะครับ Overclock No root ก็คือความหมายนะครับ ความหมายก็คือ การเพิ่มความถี่ของ CPU นะครับ ให้เกินความถี่สูงสุดที่กำหนดโดยผู้ผลิตนะครับ ก็คือเป็นการเร่งนะครับเร่ง CPU นั่นเอง แต่ว่า ผม แนะนำในลักษณะที่ว่าไม่ root นะครับ ไม่ root นะครับ ถ้า root นี่เดี๋ยวมีเวลาผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลย เดี๋ยวผมจะ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดกราฟ ของ CPU เพื่อง่ายต่อ การ เข้าใจนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมโหลด ตัว แอปตัวหนึ่งที่เรียกว่า CPU throttling test นะครับ ผมโหลดมาจาก APK Pure นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ จริงๆ APK Pure เนี่ย เป็นเว็บไซต์นะครับที่ค่อนข้างจะปลอดภัย ปกติแล้วเราจะดาวน์โหลด APK มาจาก F-Droid นะครับ APK Mirror นะครับ แล้วก็ APK Pure นะครับ พอเพื่อนๆเปิด APK Pure นะครับ ในส่วนของ APK เนี่ยนะครับ ผมไม่แนะนำ ให้ใช้สำหรับเพื่อนๆที่ในโทรศัพท์มี แอปธนาคารและข้อมูลสำคัญนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ มีแอปธนาคาร มีข้อมูลสำคัญบัตรเครดิตอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ก็ ไม่ต้องโหลดนะครับ เอามาเป็นเพียงแค่เป็นความรู้เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ด้านบนคำว่า CPU throttling test นะครับ throttling test นะครับ ตามลูกศรเลย พอพิมพ์ไปเนี่ยมันจะมี แอปขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือ CPU throttling test นะครับ ก็ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู หลังจากเราดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บ นะครับ หน้าตาแอปเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ CPU throttling test นะครับ ตามลูกศรเลย สาเหตุที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ย เพราะว่า มันจะอธิบายได้ง่ายนะครับ เพราะว่า บางทีเพื่อนๆอาจจะเข้าใจยากนิดนึง ถ้าเกิดเราจะ ใช้กราฟบางตัวซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยชัด ผมลองเช็คดูใน Play Store แล้วมัน ดูยากไปนิดนึง ผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ 30 องศานี่นะครับ เป็นอุณหภูมิ ของ CPU ปุ๊บ พอเราดาวน์โหลดมาปั๊บ เราก็แตะด้านบนคือ Start Test นะครับ แตะ Start Test นะครับ มันก็จะ Start ให้เราดูนะครับ คือโดยปกตินะครับ ตัวกราฟตัวนี้เนี่ยมันจะ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มันจะเป็นเส้นตรง คือด้านบนมันจะเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงนะครับ คือปกติมันจะเป็นสีเขียวแล้วมีเส้นตรงอย่างนี้นะครับ คือเป็นการที่นะครับ แสดงว่ามือถือเราเนี่ยสามารถที่จะ ควบคุมความเครียดและ การทำงานได้นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยมันเป็นตัวเร่งความเร็วนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ย มันเป็น ความหมายมันก็คือว่ามือถือเราเนี่ย เกือบปิดการใช้งานคอทั้งหมดเพื่อลดอุณหภูมิมือถือ คือสีแดงเนี่ยก็คือว่าเป็นอารมณ์ที่ว่ากำลังลดอุณหภูมิมือถือนะครับ คือในโทรศัพท์ผมเนี่ยพอดีมันมี ผมทำไว้หลายฟังก์ชันมาก มันก็เลยอาจจะมีจังหวะที่ใช้ ตัว แอปหรือฟังก์ชันต่างๆ มันก็เลยจะมี การใช้ เร่ง ความถี่ CPU นะครับ เพื่อนๆดูนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็ด้านบนเนี่ย มันจะเป็นเส้นนะครับ ด้านบนไม่ใช่เส้นนะครับ คือด้านบนของกราฟนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นตรงนี้คือถือว่าปกตินะครับ ถือว่าปกติ เนี่ย ตามลูกศรที่ผมชี้เลยอันนี้คือปกตินะครับ สีเหลืองก็มีการเร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็วกราฟมันก็จะถี่ขึ้นนะครับเร่งความเร็วมันก็จะถี่ขึ้น พอมันจะเร่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ จะต้อง เป็นสีแดงเพื่อที่จะลดอุณหภูมิสีแดงก็คือเป็นความหมายว่าคือลดอุณหภูมินะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นกราฟในลักษณะการทำงานที่ เริ่มสม่ำเสมอนะครับ ดูด้านบนนะครับคือตัวกราฟเนี่ย ถ้ามันยังอยู่ในลักษณะที่ว่าใกล้ๆ 100% นะครับก็แสดงว่าสม่ำเสมอแล้วก็มีการเร่งเป็นพักๆโอเค เพื่อนๆดูกราฟตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแนะนำวิธีเร่งนะครับวิธีเร่ง CPU นะครับซึ่งเราเรียกกันว่า overclock นะครับ โอเค เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับตอนนี้อุณหภูมิประมาณ33องศา CPU 33องศานะครับ การตั้งค่าเจอปุ๊บเพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บเพื่อนๆไปเปิดโหมดที่เรียกว่า ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ทางเลือกผู้พัฒนา ทางเลือกตัวนี้เนี่ย ปกติแล้วเราต้องเปิดนะครับ วิธีการเปิดนี่ก็คือเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง เดี๋ยวผมไปปิดก่อนนี่ทางเลือกผู้พัฒนาผมปิดปุ๊บนะครับปิดปุ๊บ ทางเลือกผู้พัฒนาก็จะหายไปเพื่อนๆมาหาคำว่าเกี่ยวกับ โทรศัพท์ เกี่ยวกับโทรศัพท์เพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บ แตะปุ๊บเพื่อนๆไปดูหาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ตามลูกศรเลยนะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์เพื่อนๆแตะไป แตะไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับ มาหาคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับหมายเลขรุ่น หมายเลขรุ่นตามลูกศรเลยนะครับ คือพอเจอหมายเลขรุ่นเพื่อนๆต้องแตะไปประมาณ7ครั้ง พอแตะไป7ครั้งเบาๆนะครับมันก็จะมีข้อความขึ้นมาเรื่อยๆด้านล่างนะครับ ด้านล่างว่าตอนนี้เราใกล้ถึง ผู้พัฒนาแล้วนะครับ ผมจะแตะให้ดูนะครับ1 2 3มันจะมีข้อความขึ้นมานะครับจะมีข้อความขึ้นมาข้างล่าง4อาจจะมีข้อความข้างล่าง ขึ้นมา5 6 6 7 โอเค มันจะมีข้อความขึ้นมาว่าเปิดใช้โหมดผู้พัฒนาแล้วนะครับ ก็มาด้านหน้าเพื่อนๆก็เจอ หัวข้อว่าทางเลือกผู้พัฒนานะครับ พอเปิดเรียบร้อยปุ๊บเพื่อนๆแตะไปปุ๊บเราไปดูคำว่า for GPU rendering หรือและนะครับ for 4คูณ MSAA นะครับ มาดูกันนะครับมาดูกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ในหมวดของ จะอยู่ในหมวดของการแสดงผลที่มีการเร่งด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ การแสดงผลที่มีการเร่งด้วยฮาร์ดแวร์ เพื่อนๆหาคำว่า บังคับใช้4คูณ MSAA 4คูณ MSAA ปกติมันจะมีอยู่2หัวข้อนะครับ ก็คือบังคับใช้4คูณ MSAA หรือ for 4คูณ MSAA และ อีกหัวข้อหนึ่งที่ใช้ในการเร่งก็คือ for GPU rendering for GPU rendering ในมือถือของผมเนี่ยมันจะมีแค่ บังคับใช้4คูณ MSAA นะครับปกติแล้ว บังคับใช้ GPU rendering มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าของเพื่อนๆมีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ บังคับใช้4คูณ MSAA คืออะไรนะครับ ก็คือการลบรอยหยัก หลายตัวอย่าง4เท่า การลบรอยหยักหลายตัวอย่าง4เท่า เป็นวิธีการเพิ่มความละเอียด ที่สร้างสมดุลให้กับ กราฟิกและประสิทธิภาพของเกม คือตัวนี้นะครับ4คูณ MSAA เนี่ย มันเหมาะที่จะใช้กับการเร่ง CPU เพื่อ เล่นเกมนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ส่วน force GPU rendering หรือบังคับ GPU rendering นะครับ ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะ เร่ง CPU นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเปิด GPU rendering นะครับ ตัวนี้จะช่วย CPU ก็จะทำให้ CPU เนี่ยลดภาระในการทำงานไปนะครับ หน้าที่หลักๆของ GPU เนี่ยนะก็คือ หน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับซึ่ง ถ้าเราเปิดใช้ก็จะทำให้ เร่งความเร็วนะครับเร่งความเร็วของมือถือได้ดีขึ้นการวาดรูปก็จะดู ดีขึ้นแต่ว่า GPU เองเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีประสิทธิภาพเฉพาะแอป 2D นะครับแอป 2D แต่ถ้าเกิดว่า ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีการปรับโทรศัพท์หลายแบบเพราะฉะนั้นการเปิด GPU เนี่ย ก็ จะสามารถเปิดได้ตลอดเวลาแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจะกินแบตเยอะเป็นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแบบ ถ้าเป็นตัว4คูณ MSAA เนี่ยผมแนะนำว่า ให้เพื่อนๆใช้เฉพาะเวลาเล่นเกมนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยใช้ตัวนี้4คูณ MSAA แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์มันช้านะครับ มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ช้าเนี่ยก็มาเปิดGPU rendering นะครับถ้าเกิดว่ามีปุ่มที่เปิดนะครับ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเบื้องต้นเนี่ยที่โทรศัพท์ช้าเนี่ย ผมแนะนำว่าเพื่อนๆไปดูด้านบนมันจะมีRefresh rate นะครับ มีหัวข้อเรียกว่า refresh rate เพื่อนๆดูว่ามันมี option นะครับนี่ ตามหัวข้อตามลูกศรเลยนะครับแสดง refresh rate ถ้าเพื่อนๆ มีปุ่มที่เพิ่ม ของผมเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีปุ่ม แต่ถ้าเพื่อนๆมีปุ่มที่เพิ่ม refresh rate จาก 60 ปกติมันจะเป็น 60 เป็น 90 หรือ 120 เนี่ยเพื่อนๆเปิดเลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยจะทำให้ มือถือเราหน้าจอเราเร็วขึ้นนะครับ refresh rate 90 หรือ 120 นะครับ ตรงนี้มันจะเปิดได้ที่ ปุ่มทั่วไปที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าในทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะ เปิดได้นะครับ แล้วก็จะเสถียร เพราะบางทีเนี่ย ถ้าเราไปเปิดหน้าจอบางครั้งเนี่ย มันจะ ไม่เร่งนะครับ บางครั้งมันจะไม่เร่ง แต่ว่าตรงนี้ เราสามารถที่จะเพิ่ม refresh rate ได้นะครับ ต้องดูว่ามีปุ่มหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย ก็อาจจะ มาใช้วิธี ที่เรียกว่า ลดภาพเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อนๆมาดูคำว่าภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวนะครับ มาหาคำว่าการวาดภาพตามลูกศรเลยนะครับ มันจะมี 3 หัวข้อนะครับ 1. อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะครับ อัตราการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพ อัตรา ความเร็วตามตัวสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ทั้ง 3 หัวข้อเนี่ยเพื่อนๆจะต้องปรับให้เหมือนกันนะครับ เพื่อ ที่จะทำให้หน้าจอเราเร็วนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำ overclock นะครับ คือไม่ต้องไปเปิด GPU rendering ไม่ต้องไปเปิด 4 คูณ MSAA คือเล่นตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้ามี refresh rate เปิด refresh rate นะครับ ถ้ายังไม่มี refresh rate ให้มาเปิด อัตราการเคลื่อนไหวนะครับ อัตราการเคลื่อนไหวของภาพนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวแรกเลยนะครับ อัตราการเคลื่อนไหว ของหน้าต่างเพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บมันจะมี หัวข้อต่างๆนะครับ อันดับหนึ่งก็คือปิดภาพเคลื่อนไหว ถ้าเพื่อนๆต้องการให้โทรศัพท์เราเร็วนะครับ เร็วเต็มที่นะครับ เพื่อนๆปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ แต่ว่าต้องการเพิ่มความเร็วพอสมควร ให้แตะ คำว่าอัตราการเคลื่อนไหว 0.5 นะครับ ตามลูกศรเลย คือโดยปกติแล้วเนี่ยทุกเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณอัตราการเคลื่อนไหว 1 เท่านะครับ มันจะเซตอยู่ประมาณนี้แหละครับ คือ 3 ปุ่มเนี่ยเล่น 3 ปุ่มเนี่ยนะครับ คือถ้าอยากให้ไวปิดภาพเคลื่อนไหวเลย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ปิดภาพเคลื่อนไหวเลย แต่ว่า ถ้าเกิดเราต้องการแบบกลางๆนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพเรายัง smooth ดูดี เราก็อัตราการเคลื่อนไหว 0.5 เท่านะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูหัวข้อบังคับใช้ 4 คูณ MSAA นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเลยนะครับพอเราเปิดปุ๊บ ตอนนี้ CPU เรามันก็จะเร่งนะครับ CPU เราก็จะเร่ง พอเร่งปุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูกราฟนะครับ ไปดูกราฟเรา ว่า หลังจากเราเร่งแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ คือ ผมใช้กราฟเพื่อจะสร้างความเข้าใจให้กับเพื่อนๆได้มากขึ้นนะครับ เรามาดู เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ start test โอเค พอ start ปุ๊บนะครับ ก็เหมือนเดิม เริ่มต้นเนี่ยกราฟมันก็จะยังดูดีอยู่นะครับ แต่ว่า พอเราไปเปิดตัว 4 คูณ MSAA เนี่ย มันก็จะมีการเร่งนะครับ เดี๋ยวมันเปิดไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะเร่งนะครับ กราฟมันก็จะเริ่ม นะครับ เป็นสีเหลืองๆนะครับ คือตอนนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเหลือง เพราะว่าเราไปเร่ง CPU นะครับ ไปเร่ง CPU พอพักหนึ่งปุ๊บ พอเราเร่งปั๊บมันก็จะร้อนนะครับ พอร้อนปุ๊บมันก็จะออกเป็นแดงๆ คือ ความหมายก็คือว่ามือถือเราเนี่ยก็พยายามลดอุณหภูมินะครับ มันก็จะลดอุณหภูมิ แต่ว่ามันจะเป็นการเร่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว 4 คูณ MSAA เนี่ย เราต้องเปิด เฉพาะที่เราเล่นเกมหรือทำกิจกรรมที่หนักๆนะครับถึงจะใช้ถึงจะเหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปิดตลอดเวลาเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่า มันจะ ทำให้ CPU เราทำงานหนักเกินไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ แบต เราหมดเร็วนะครับ แต่ในส่วนของ GPU rendering เนี่ย สามารถที่จะเปิดได้ ถ้าจำเป็นนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราไปเซต refresh rate แล้วไปเซตภาพเคลื่อนไหวแล้ว มันไม่ดีขึ้น ก็ มาใช้ตัว GPU rendering ซึ่งสามารถใช้ได้ตลอดเวลา แต่ว่าอาจจะเปลืองนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้ไอเดียนะครับ ได้ไอเดียที่จะ ใช้ การเร่ง CPU หรือที่เขาเรียกว่า overclock โดยไม่ root นะครับ โดยไม่ root นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ